สวัสดีครับอ่าอันนี้ก็พูดพูดแทนภรรยานะครับภรรยาก็เป็นเหมือนศิษย์เอกของท่านอาจารย์เหมือนกันแล้วก็เคารพท่านอาจารย์หนึ่งมากนะครับทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโต้โผหลักในการมาขอคำปรึกษาท่านอาจารย์หนึ่งจริงๆจะภรรยาเนี่ยจะเป็นคนคอยคอยเตือนคอยย้ำตลอดว่าอ่าได้ได้เวลาจะต้องไปพบท่านอาจารย์แล้วนะอะไรเงี้ยครับเพราะว่าภรรยาเนี่ยจะมีประสบการณ์หลายๆเรื่องนะครับ หนึ่งเรื่องที่ผมได้รับรู้มาตลอดนะครับก็คือว่าเรื่องของ กฎของการต้องแลกครับ คือ บางคนอาจจะไม่ทราบเช่นอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าบางคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแต่ก็ต้องมีเหตุมีอันเป็นไปก่อนเวลาอันควรหรือว่ามีโรคร้ายตามมาอะไรเงี้ยบางคนอาจจะได้โชคใหญ่มาเออไม่เห็นต้องมาหาอาจารย์เลยฉันก็มีโชคมีลาภอะไรเงี้ยจริงๆเราเราอาจจะไม่ทราบหรอกครับว่า มันการมาปรึกษาอาจารย์เนี่ยมันมันช่วยบรรเทาภัย ร้ายที่รอเราอยู่ได้ยังไงตอนนี้ไอ้กฎของการแลกตรงนี้ซึ่งซึ่งภรรยาเนี่ยจะชอบมากครับเพราะว่า ผู้หญิงนี่ก็จะมองเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตและครอบครัวนะครับคือถึงเราจะรวยเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าเรา สุขภาพไม่ดีถ้าเราไม่แข็งแรงหรือเราอะไรเงี้ยฮะมันก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าชีวิตสมบูรณ์นะครับท่านอาจารย์ก็จะคอยแนะนำแล้วก็คอยเตือนว่าถ้ามีโชคนี้เข้ามาให้รีบบอกนะเพราะเดี๋ยวมันจะต้องแลกนะอะไรเงี้ยแล้วก็คอยจะจะคอยปรึกษาท่านอาจารย์ตลอดนะครับอย่างหลายๆครั้งเนี่ยการแลกเนี่ยมันก็แลกด้วยบางทีรถรถราที่เราขับเนี่ยก็ไปรับ รับพลังแทนเราอะไรเงี้ยก็จะมีเหตุให้ต้องซ่อมต้องดูแลเขาบ้างเป็นการไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแก้เพื่อให้พลังงานมันไปบล็อกไอ้ตัวเรื่องร้ายๆตรงนี้ฮะซึ่ง ไอ้เรื่องตรงนี้เราก็มองข้ามไม่ได้แล้วเราก็จะเราสองคนเนี่ยก็จะทำทันทีคือแทบจะวันนั้นเลยถ้าอาจารย์สั่งวันนั้นก็คือออกสวัสดีอาจารย์เสร็จโดยอาจารย์ปรึกษาอาจารย์เสร็จก็จะเดินไปหาไปทำตามที่อาจารย์บอกให้ซื้อให้ทำหรือให้ออกกำลังกายแล้วก็ทำทันทีนะฮะให้ซ่อมรถให้อะไรเนี่ยก็ เพื่อแก้เคล็ดแก้อะไรก็ทำหมดนะฮะพอนี้มันมองว่าเป็นนอกเหนือจากเรื่องของการที่จะปรึกษาเรื่องความก้าวหน้าเนี่ยเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งชีวิตเราก็มีชีวิตเดียวนะครับก็คืออาจารย์เคยบอกว่าเนี่ยเราเราเราต้องต้องสมบูรณ์ทุกด้านนะอย่าอย่าอย่าประมาทนะครับมีหลายคนที่ประมาทบางทีมันก็ สุดท้ายแล้วมีภัยร้ายรอเราอยู่แต่เราอาจจะไม่ทราบเนี่ยท่ามกลางเสียงหัวเราะและความสุขเราเราจะต้องรอบคอบกับเรื่องพวกนี้มากนะครับถึงจะถึงจะสร้างความสำเร็จได้เหมือนก็คือหลักธรรมะเราเนี่ยแหละมันก็ตรงกับหลักวิทยาศาสตร์พระเจ้าก็คือว่าอย่าอย่าประมาทในชีวิตวันนี้ดีแล้วก็ไม่ใช่ว่าประมาทถ้าเราคิดอย่างนี้ได้เนี่ยแล้วเราให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กน้อยในชีวิตแล้วมันไม่ได้ลงลงทุนอะไรเยอะเนี่ยเรา เราทำไมเราจะไม่ทำมันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ ทุกคนลองลองเก็บประเด็นที่เล่าให้สู่กันฟังเนี่ยเก็บลองไปคิดดูฮะว่าเชื่ออาจารย์แล้วก็จะปฏิบัติตามคำสั่งอาจารย์แล้วก็ ศึกษาแนวคิดอาจารย์ได้แค่ไหนนะครับอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ลองมาลองมาดูฮะว่าศาสตร์นี้เนี่ยดียังไงแล้วคุณโชคดีขนาดไหนที่มีโอกาสเข้าถึงอาจารย์ นะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ